าวจันทิราใจใหญ่ ตรงนี้นางสาวเจนกีฬาร่มเย็น นะครับทีมงานนักข่าวของเรา แล้วก็คุณสิทธิพันธ์วังซ้ายอันนี้ เคเบิลทีวีจากช่อง3นะครับ นี่ลุงหนานตวง ไปไหนกับป้ากับลุงหนานตวงเนี่ยนักข่าวนะครับคุณสมสมัยเมฆอากาศจากช่อแฮ นะครับ ครอบครัววงประดิษฐ์ นะครับ ครอบครัววงประดิษฐ์น้านวลร่มเย็น ผมตกหล่นในเฮียเต๋อนะครับเฮียเต๋อคุณจงรักศรีไกร คุณแม่ยังอยู่นะ ที่เหลือมีใครบ้างครับ รายชื่อตกหล่นไหม ฮะ อ๋อร้านชุมเฮงหลีเมื่อกี้ จากร้องเข็มเนาะครับอันนี้ ร้านนี่ร้านชุมเฮงหลีรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ เปิดรวมทำบุญ อีก 5,000 บาทที่แม่เอาซองนี้ถวายท่านครูบาเลยพร้อมกับพระไตรเลยครับนะครับ คุณแม่คุณพ่อคุณแม่อุดมคุณพ่ออุดมคุณแม่สวนเชิญครับ แล้วก็เมื่อกี้คุณอะไรนะ แต่พัชระนี่จดมานี่ นี่จิตใจนะครับคุณพัชระคุณพีรชา นะครับจิตใจพร้อมครอบครัวเชิญเลยนะครับ ไม่ได้ลงสมุด คุณจุนจรงพงศ์หมดแล้วนะครับยังมีอีกไหม ลุงศิลป์ครับจากลุงบุญศิลป์ลืมไป อ๋ออันนี้ใส่ตู้เลยครับตู้เลย ลุงศิลป์ นะอยู่นี่นะ จากลุงบุญศิลป์ต่อหมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับ หมดหรือยังครับ หมดแล้ว หมดแล้วให้พี่หนานจง คุณศิลป์ช่วยหน่อยก็ได้ ช่วยถือบริวารกฐินถวายครูบาครับเชิญคุณพ่อนายกโชคชัยครับ ครับ คุณพ่อสักกรินครับ <laughs> เชิญครับพ่อครับ
จูเลยเอาจูเลยเอาจูเลย
เอาจูเลยนะ โอเค
มันยังไง
อ้าวบรรดาพ่อแม่พี่น้อง พนมมือ
สิง
ตกลงหันว่าให้
เอาหนึ่งสองสามสาธุ ครับ นิมนต์ครูบา พูดสักนิดหน่อยก็ได้ครับ ใกล้เพลแล้วเราก็มานอก ครับ
โลโลโล เจริญพร แต่กี้กับว่าเจริญพรหลายเที่ยวละนะ นี่กะ หินปีนี้เก็บบ่ยากละ จำลงมาลบเล่านะเพราะว่าหากแล้วละเลยว่า ยากอะไรก็ยากเลยกึดถึงถนนเลยสร้างปลายสร้าง12นักษัตริย์แล้วก็สร้างไอ้ อย่างนี้ไอ้ห้าเวสสุวรรณแล้วเดี๋ยวนี้นาคแถมตีตัวนะอยู่เชียงใหม่ก็นะยังประมาณที่ วันเนี้ย กะ อย่าให้จะสำเร็จละนะพอดูรูปทางแล้วก็จะสำเร็จละนะ กะ อาทิบ่มีอย่างฮื้อนะ ปีนี้กะบูชาเตียงฮื้อ เพราะอาตมามีวิชาหรือบูชาเตียงฮื้อทุกคนอยู่นี่ อาทิ บูชาเตียงจะได้มีโชคมีลาภอายุมันก่อนยืนนะกับผมมีอย่างนั้นนะอ้าวพักผ่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับครูบาขออนุญาตถวายปัจจัยพระสงฆ์นะครับ <laughs> ถวายที่ครูบารูปแรกเลยครับท่านนายกครับครูบารูปแรกครับ อ้าวหมู่เฮาอนุโมทนากับท่านนายกเด้อนะครับ ถวายปัจจัยกับพระสงฆ์ วันนี้ ตั้งใจร่วมกันสมทบในการสร้างซุ้มประตูมาเจน่านี่ขึ้นไปละ <laughs> พี่เอกเตรียมน้ำหยาดให้นายกด้วย ครับเสร็จแล้วนะครับ อ้าวเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตให้เป็นกุศล จะได้แผ่บุญแผ่กุศลในครั้งนี้ เชิญทุกท่านรับพรจากท่านพระคุณเจ้าครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวัยโตทินัง เปตานังอุกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนโตสังฆปา จันโทปนาลโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา วิวัชชันโตสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัน โยสุขี ทีขายุโกภวะภิวา สเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา ติอายุวันโนสุขัง อาลังกาเลนะทันติสปัญญา โยเมตมาชรากาเลนะทินัง ริเยสุชุโมเตสุตาทิโส นามานาตาสวิปุลาโหติทากินาเย ตาทานุโมทันติวายาวาจัง นะเตนะทาคินาโอนาเตปิปุญญาสภา ตาสมานเทอาภรวานจิตโตยาททินัง พลังปุญญานิปลโลกสมิงปฏิทา โหติปาตินันติภวตุสาภมังคลังลาคัน เทวตาสาภพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวันตุสาภมังคลังลาคัน วตาสาภธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวตุสาภมังคลังลาคันตุสาภเทวตา สังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
อ้าวครูบาใหญ่ภูมิน้ำมนต์เด้อ
ช ยันโต โพ ธิยาโมเลสักยานันนันทิวัน วังตวังวิชโย โหหิจยัง มังคะเลอภราชิปกังลังเก เสปตริปกะเลอภิเสเกสาม ทานังอากาปโตปโมทติสุนัง คลังสุปภาตังสุโหติตังสุปโน เยภาปังปัจจาริสุปทากินังกายกรรมัง กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวา ตาติ ปทาคิเนสุนาขันตังสุมังคลัง ตังสุโหติตังสุปโนสุโม โตจะสุเย ริสุปทากินังกายกรรมังวาจา ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมัง ติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวา ตาเตสุนาขันตังสุมังคลังสุปปันตังสุโหติตัง สุโมโหโตจะสุเยภาปัมปจา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินัง มโนกัมมังปเนติเตปทาคินานิกาตวานลพัน เตปทาคิเนภวตุสาภมัง ตุสาภเทวตาสาภพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสา คลังลาขันตุสาพเทวตาสาพธัมมัง ลสทาโสทิภวันตุเตภวตุสาภมัง ขันตุสาพ
ผู้หญิงแบมือไว้นะผู้หญิงแบมือไว้นะครับนะ
เทวตาสาพ ทาโน
ผู้หญิงแบมือเอา
ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
แบก็ได้เนอะ
ธุ เพื่อให้กระบวนการ ของการทำบุญได้ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ รับตา เป็นสมาธิสักกึ่งนาทีเนาะ เขาจะได้ครบกระบวนการให้ทานรักษาศีลและก็ภาวนา เชิญทุกท่านได้กำหนด
น่าจะมาแบะสองข้างนะนั่นนะ โอ้นะกะ
ตามที่ท่านทั้งหลายได้ศึกษาเราเรียนมาครับ
แบะสองข้างก็มีเหรอเนาะ แบะสองข้างก็มีเหรอเนาะ เดี๋ยวมันจะเดินมาทางนี้ครับ